โอ้ หัวหน้าสอนบอกว่าอันตรายมากนะฮะ ถ้าใครทำแบบนี้นะ โอ้โห นะ ต้องดูดีๆ นะฮะ อันตราย อันตรายมากเลยนะ อีกสาเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รถบัสนะ ชอบไฟไหม้นะ ผมก็เจอกับประสบการณ์จริงมาแล้วอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งนะฮะ คือเนี่ยคันนี้เลย โอ้ หน้ากว้างๆ เลยครับ เตี้ยๆ หน้ากว้างๆ คันนี้นะ คันนี้เข้ามาใหม่นะ หัวหน้าสอนบอกว่าเกิดอาการไฟช็อตนะฮะ ไม่รู้ช็อตแบบไหนนะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะฮะ คือรถคันนี้มาขับมาจากอุบลมั้งนะฮะ น่าจะมาจากอุบล หัวหน้าสอนบอกว่า โอ้โห ไปต่อมาแล้ว เขาเอาแบตเตอรี่มาใส่แล้วมาต่อ พอมาต่อเสร็จแล้วไฟช็อตนะฮะ ช็อตนะ น่าจะต่อขั้วผิดนะ เดี๋ยวมาดูว่ามันไหม้ขนาดไหนนะ เจอหลายอันแล้วนะฮะ แต่ถ้าไดชาร์จมันเป็นไดชาร์จแบบว่าใครเป็นแบบมีตัวตัดไฟตัวนี้มันจะไม่เสียหายถึงสายไฟนะ แต่ตัวนี้นะไหม้สายไฟเลย มา เดี๋ยวมาดูกันนะ มันไหม้ลักษณะไหน รถเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้ 10 เมตร เป็นยาง 825 โอ้โห ยางสวยเลยเนี่ย ยางหน้านี่นะ เดี๋ยวเอาไว้ขายบางคันก่อนนะฮะ ช่วงนี้รถไม่ค่อยมีเข้ามาเท่าไหร่ 10 ล้อนี่เหลืออยู่คันเดียวนี่นะฮะ ดูไกลๆ พอได้อยู่นะ สีสันเนี่ย มีขูดมีขีดนิดนึงนะฮะ เป็นรถพัดลมนะครับ หมวกเจ๊ก โอ้โห น่าจะเป็นของ TX นะมั้งเนี่ย คัสซีสุ ผมว่ามันทำไมมันขูดขีดอะไรนะฮะ เหมือนรถอินเดียเลย ที่มันขูด โอ้ ตัวถังโลปะเนี่ย ตัวถังโลด้วยฮะ โลปะเนี่ย สีสันก็โอเคครับ 10 เมตรนะฮะ เนี่ย ไฟท้ายก็ตัวใหม่อยู่ ท้ายนี่มันจะเป็นแบบนี้เกือบทุกคันนะ รถบัสนะครับ ถ้ามันเก่าไปนะฮะ นี่ มันจะแตก ฟ้าใสทัวร์นะ มันแตกเพราะว่าเวลารถวิ่งเนี่ย ลมมันจะมาตีตรงนี้นะ ควันเกี้ยวหง่อนนะ <laughs> หัวหน้าสอนเกือบขับมาไม่ถึงนะคันนี้ครับ หัวหน้าสอนว่าถ้าดับกลางทางนะยุ่งเลยนะฮะ ดับออกไฟแดงไงสตาร์ทไม่ติดเลย ไฟหมดพอดีมาถึงบ้าน หัวหน้าสอนบอก โอ้ ล็อกด้วยครับ เอา เดี๋ยวมาดูภายในก่อน แบตยังไม่ได้เอาไปชาร์จเลย ถังน้ำมันเล็กครับ ตัวนี้ โอ้ล็อกได้ทุกอันเลยเหรอ เปิดไม่ได้สักอันนะโอ้ยางคูน่าสวยเลยยางพัน Bridgestone ด้วย นี่ ภายใน ถ้าผมก็มันบางทีมันต่อสลับขั้วก็มันก็ไม่ค่อยช็อตเท่าไหร่นะแต่อันนี้เขาบอกว่าต่อสลับขั้วแล้วมันช็อตไหม้หมดเลย นะฮะ หน้าสอนว่าไหม้ สายไฟในกรอบเลยนะครับต้องไปเดินใหม่เลยนะ โอ้ภายในมันเป็นสีทึบๆเหมือนรถทหารเลยเนี่ย สีเขียวทหารเลย สีแบบนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ภายในก็ไม่หรูหราเท่าไหร่ เป็นเรียบๆข้างบน นะฮะ เก๊ก็ใหญ่ๆเลย เนาะรถทหารเก่าปะเนี่ย ไม่น่าใช่นะรถทหารมันน่าจะ10 เมตรมั้ง แต่ทำทรงออกมาบุพรมหมดเลยนี่ บุ หุ้มหนังหมด นี่ก็เหมือนกันเลยกับเบาะ ทีวีไม่มี เป็นเรียบๆง่ายๆครับไม่มีอะไร สวยงามเท่าไหร่ มีออดแตร แล้วเปิดดู ว่ามันไหม้ตรงไหน เป็น6เกียร์ครับ ตอนนี้ไม่ใช่6เกียร์เสื้อลาย เปิดดูตรงนี้ อันตรายมาก เป็น 6BG เนี่ยไดชาร์จไหม้เลย แบตเตอรี่อยู่ตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวไปดูแบตเตอรี่ ไหม้เกรียมเลยนะเขาว่า แต่อันนี้ทำไมไม่เห็นไหม้ ไฟช็อตไดไม่ชาร์จ ไฟหมดเลย แบตเตอรี่ไม่มีไฟ ขับมาถ้าไดชาร์จมันก็ยังพอเปิดไฟได้อยู่นะแต่ถ้าไดไม่ชาร์จปุ๊บแล้วโอ้โหยุ่งเลย โอ้ล็อกได้ทุกอันเลยเหรอ ล็อกไว้ทุกอันเลยครับ โอ้ เปลี่ยนข้ออ่อนมาใหม่ๆเลย เนี่ยไดชาร์จ มันจะมีสองตัวนะครับ มีตัว อะไรล่ะ เครื่องเสียงนะฮะกับไอ้ ไดชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่น่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่สาย แต่มันล็อก ล็อกครับ อ๋อ ก็ ดูดีๆครับ ผมเจอหลายคันละ ไหม้ทั้งสายเลยนะ ต่อขั้วแบตผิดนะฮะ แบตเตอรี่นี่ เหมือนอยู่ในรถเนี่ย ไม่อันตรายนะ ใครเห็นบ่อยๆก็ไม่อันตราย แต่พอจริงๆ โอ้โห ระเบิดแรงเหมือนกันนะ แบตเตอรี่นี่ เอาเดี๋ยวถ้าได้ขายเป็นคันก็เดี๋ยวเช็คให้ครับ ระบบไดชาร์จนะฮะ เดี๋ยวไปให้ช่างไดนาโมเขาเคลียร์ให้ นะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร นัทพัฒน์ ทัวร์ คันนี้ เอาช่วงนี้ก็มีแต่รถบัสนะฮะ เยอะแยะเลย เข้ามารถ10ล้อ6ล้อก็ไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่ ก็มีบ่าปลายอยู่ แต่จะไปหนักตรงที่รถบัสนะฮะ เยอะ ทาง นะฮะช่วงปลายปีที่แล้วก็รถบัส ไม่ค่อยได้มานะฮะแต่ตอนนี้ก็รถบัสก็เข้ามาเยอะแล้ว นะฮะมีหลายคันเลยรถบัสนะ เนี่ย <coughs> 10 เมตรพร้อมใช้ก็มี นะแต่ถ้ามาจอดตรงนี้มันจะ ไม่ค่อย มาจอดตรงร้านนี้มันจะฝุ่นเยอะหน่อยนะฮะภายใน นี่ลักษณะนี้เขาเปิดไว้อย่างนี้ก็ มันจะฝุ่นเข้าไป นะฮะ นู่น12 เมตรก็มี10 เมตรนี่เยอะ รถบัสรถกาแฟมีเยอะ นะใครหาอยู่ ก็เข้ามาชมมาเลือกได้นี่มินิบัสรีวิวไปแล้วคลิปก่อน นะครับ เอาใครจะขายก็ add ไลน์นะฮะเบอร์โทร ติดต่อมานะฮะ 0844055503 ครับ ทางเพจผมก็ไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่ นะครับตอบแต่ทาง ไลน์อย่างเดียว เนี่ยเดี๋ยวผมพามาดู 12 เมตรคันสวยๆเยอะเลยนะ โล่งๆเลยข้างหลัง นี่ 12 เมตร โรงงานก็ไม่ค่อยได้ มีงานมั้งช่วงนี้ทำไมไม่มีคนอยากวิ่งคนที่เขา เคยวิ่งเขาก็มีคันเดียวเขาก็เลิกละนะฮะเลิกละ ไปทำอาชีพอื่นดีกว่านะฮะ อ๋อช่วงโควิดนี่โอ้โหดูเดือดเลือดพล่านเลย ราคา รถบัส 12 เมตรแอร์ไฟฟ้าถุงลมเขาควายพวกนี้โอ้โหราคาแสนสองแสน 200,000กว่าบาท200,000แสนไปปลายๆอย่างนี้โอ้โหเยอะ นะแต่ช่วงนี้ก็หายากแล้วนะฮะช่วงราคานั้น ไปครับผมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ